เข้าไปมาเลยครับ เฮ็ดหยังหน่อย
เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง
โอ้เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง
ครับ ไอ้โฟนั่นเบิดแล้วบ่กองโซล่า
โอ้ย่างย่างย่างครับ
เปลี่ยนกองโซล่านำ
โอเคครับ ไอ้ ไอเอาน้ำมันเครื่องตัวไหนครับ เครื่องซ่อมปัญหาเลยหน่อย เด็กไม่หลายป่ะครับ
เอาแต่
ตัวนี้เนาะ กับชุดโปร น้ำมันกองโซล่ากองแอร์ เสือหลัก ครับผมโอเคครับ
เปลี่ยนแหวนไอ้ ทองแดงให้นำได้เลย ตัวถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันมันซึม
โอ้ ได้ได้ครับเดี๋ยวเปลี่ยนให้ โอเคครับ นี่
ตาสอง ไงยืนข้างหน้าเลย
เอา ได้ป่ะ สวัสดีครับวันนี้พบกับผมนะครับสร้างปลายมือนี้ก็มีลูกค้านะครับ เอฟ ซี นะครับเอารถอีกคันหนึ่งเคยมาเฮ็ดกับทางร้านแล้วนะครับอาจสิติดใจหรือหยังนะครับเขามาใส่บริการใหม่นะครับก็คือเอาคันใหม่เขามานะครับผมก็มาจัดชุดเป็นชุดโปรนะครับของน้ำมันเครื่องนะครับพร้อมเปลี่ยนน้ำมันเครื่องไปนำนะครับอ่าก็คือเขามาเอาง่ายๆก็คือเขามาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องกันละก็ติดใจในชุดโปรนะครับตอนนี้ก็มีชุดโปรอยู่ในเดือนสิงหาคมนะครับก็มีชุดโปรของ กองแอร์กองโซล่าแล้วก็เสือลาดนะครับอ่าตัวนี้จะเป็นชุดโปรนะครับมูลค่าใน สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับได้สามอย่างนะครับคุ้มๆเลยนะครับอ่าลูกค้าก็เคยมาใช้บริการแล้วก็ติดใจนะครับก็เลยเขามาใช้บริการใหม่นะครับตัวนี้เดี๋ยว ตัวนี้ก็เป็น ออนิวนะครับก็เขามาเปลี่ยนนะครับเดี๋ยวให้ทีมงานสร้างเพิ่นดำเนินการนะครับในการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้นะครับผมโอเคครับเดี๋ยวรอชมขั้นตอนครับผม
อ่าครับผมหลังอ่าจากการถ่ายน้ำมันของเราเราจะทำการดูดน้ำมันเก่าออกให้น้ำให้เบิดน้ำนะครับเฮ็ดให้ทุกคันนะครับ ยกเว้นรีโวถ้าบ่แจ้งลูกค้าก่อนบ่ซั่น ได้ซื้อเพิ่มนะครับตัวนี้โอเคครับผม อ่าครับผมถ้าเราถ่ายน้ำมันแล้วดูดน้ำมันออกแล้วเราจะมาร์กน็อตทุกครั้งนะครับ เห็นบ่ครับเห็นบ่เห็นบ่ครับเห็นบ่ นะครับผมว่าจะมาร์กไว้นะครับโอ้ยว่าจำเตือนว่าเขาบ่ลืมลืมกันนะครับโอเคเอาลงเอา ทีนี้เราถ่ายมันเครื่องไว้แล้วเราก็จะทำการหินน้ำมันไม้ลงไปนะครับ เทน้ำมันไม้ลงไป เอาผกโอเค อ่าครับผม หลังจากที่สตาร์ทไว้นะครับอ่าก็มาจะเช็คน้ำมันอ่าแต่ว่าคันนี้ย้ำนะครับว่าแสนหาหมื่นโล นะครับ ถึงมาเบิงแต่ส่วนใหญ่ก็คือดำเป็นดำเลยแหละน้ำมันเครื่องแต่รอบนี้บ่นะครับรอบนี้คือว่าใสเลยล่ะป้านน้ำมันเครื่องใหม่ อ่านะครับ ประมาณนี้ ปกตินะครับ โอเคครับได้ เก็บงานส่งลูกค้านะครับเก็บงานส่งลูกค้าโอเค อ่าสำหรับใครสนใจนะครับเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้วก็ชุดโปรอ่าที่คุ้มนะครับได้เสื้อร้านพร้อมอ่าร้านนัดอะไหล่ซิ่งครับผมตรงขามศูนย์ฮอนด้ารถเก๋งบริษัทนะครับ อ่าหรือที่โทรสอบถามกันครับศูนย์ เก้า ห้า สอง สาม สอง สอง หก ห้าแล้วก็เป็นเพจเฟซบุ๊กนะครับนัดอะไรนัดอะไหล่ซิ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ